สนะครับ ซูส ไปทางตัวนอกตัวสองวิสโซลี่ย่อยเข้ามาก็ ข้ามคานตัวที่อภิรักษ์เช็คคานแล้วครับ
ได้โอกาสทักทายก่อนเลยครับ ดาวซันโว ของ ถ้วยลีกนะครับ PMA บิโซลี่
สุดจดเข้าคู่แล้วครับ เตอร์ซูส ไปทางเสาสองได้โขกอีกที่หนึ่งของทางบิโซลี่สองโขกเปิดแม่นนะครับแต่ว่า บิโซลี่ยังไม่คมพอครับ
ได้หม่งรอบ2แล้วนะครับ บิโซลี่ดาวซันโว22ประตูในไทยลีก ลูกเปิดของซูชเหมือนเดิมครับ มีตัวสกรีนให้นะครับแต่บังคับทิศทางบอลให้เข้าเป้าไม่ได้ครับบิโซลี่มงหลุดไปเองนะครับลูกนี้ถือว่าจริงๆควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับ
บิโซลี่ได้โอกาสแล้วครับติดเซฟแล้วตามซ้ำมาก็โดนบล็อก <laughs> ดูยิงไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ของทางบิโซลี่ทีนี้เชียงรายจะสวนบ้างบอลยาวมาลงพื้นเอทริตมา <laughs> ยังโหนถึงครับยังถึงก่อนที่จะโดนอีลี่มาบีบเติมใหม่ เดี๋ยวนี้ เป็นดูก็มาขวางเจอกับอีลี่พยายามจะพลิกไปในบอลทุ่มของทางสิงห์เชียงรายแล้วครับ
โอ้ พลาดโอกาสที่จะขึ้นนำไปอีกครั้งนะครับบุรีรัมย์ครับลูกหลุดเดี่ยวของบิโซลี่ครับ ดักบอลได้จากจังหวะสิงห์เชียงรายพลาดในการขึ้นบอลในแดนตัวเองนะครับแล้ว พลิกยิงเร็วครับระยะแค่10 หลาเท่านั้นนะครับแต่อภิรักษ์วรวงศ์ก็ออกมาปิดมุมได้เร็วครับ
ไว้แล้วครับ ทามินัสพลิกได้ พลิกแล้วสั้นๆกับทางซูสขึ้นมาหาครับมีพื้นที่ แทงต่อมีโชว์มาทางอาทิตย์เบิกล็อกแล้วหาจังหวะยิงไม่ได้ครับ <laughs> สุดท้ายนศักดิ์มาจิ้มทิ้งได้ทันว่ากำลังจะเชื่อมให้กับบิโซลี่ไม่ถึงแล้วครับ
ไปสุด ในจังหวะที่ เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วไปเองนะครับอาทิตย์เบิกครับ เสียหลักไปจนทำให้ จังหวะสะดุดครับ บุรีรัมย์ใน พื้นที่สุดท้ายนี่วันนี้ ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ แต่ก็ ทำเกมบุกมากดดันใส่สิงห์เชียงรายได้อย่างค่อนข้างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันครับ
บอลมาเสาแรกเปลี่ยนทางตรงนี้ของ ทางซู เติมใหม่ครับ บอลสั้นๆพลิกแดงซูสบรรจงมาทางเสาสองไม่ถึงสุภชัยครับ ตัวจังหวะสองตรงนี้ จะสวนได้อากระโดดริมเส้นอิลลี่ มองหาเอมิเว่ ข้ามมาหาตัวสองมีจังหวะมาตรงนี้ของสจวตอาครับได้ลูกเดียวของทางสจวตติดแล้วตัวซ้ำได้ 1-0 ที่เอมิเว่ยิงให้กับทางสิงห์ลายขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยครับจากโอกาส หลายครั้งของบุรีรัมย์ที่มีไปก่อนนะครับในเกมนี้แล้ว ไม่เฉียบขาดนะครับกลายเป็นว่าสิงห์เชียงรายครับ โอ้โหรอจังหวะของตัวเองครับแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับ ประตูขึ้นนำ โอ้โหวรวุฒิวังสวัสดิ์นะครับ ดันกันขึ้นมาสูงครึ่งสนามครับแนวรับของบุรีรัมย์ครับแล้วโดนย้อนทางกลับมาแฮร์ริสจวต ยิงติดเซฟเอเทริชไปก่อนเนี่ย ไม่ลอดขานะครับแต่ว่า ตามมาเร็วเหมือนกันครับ จอร์แดนเนมาวิเว่ นักเตะ ที่เล่นได้สารพัดประโยชน์นะครับ วันนี้ถูกดันขึ้นมาอยู่ข้างหน้าครับ ตัวผู้เล่นทีมชาติสิงคโปร์ตามซ้ำดาบ2
1-0 ที่ ทีมเยือนขึ้นนำนะครับทุ่มเอง ทุ่มขึ้นหน้ามาปิโซลี่พักลงพื้นได้ ตามตีวงหนีการไล่ล่าล่ะครับของทางอีจุงมูลเปิดแฉลบบล็อกนิดๆธนวัฒน์พักมาได้พักแล้ว ไปล็อกไกลว่าเสียท่าให้เธอครับโอกาสของทางบิโซลี่ติดเซฟตัวซ้ำทาบินัสก็ติดเซฟอยู่ครับโอ้โหพี่ยักษ์ว่า2เซตซ้อนยังตีเสมอไม่ได้ครับโอ้โห
เซฟได้สวยครับโอ้โหอภิรักษ์เกมนี้นี่
บรรจงทางเสาสองเนี่ยขึ้นย้อนสอนตรงนี้บอลลงพื้นแล้วตามซ้ำสุภชัยข้ามคานครับโอ้โหสุภชัย
โอ้โห
แม่
นี่ไม่รู้จะทึ่งอภิรักษ์ก่อนหรือ <laughs> จะงงที่ จังหวะซ้ำสุภชัยข้ามคานไป ก่อนดีนะครับ
วิลักษ์เซฟโดนคานนะครับ
โอ้โห super save อีกแล้วครับอภิรักษ์วรวงศ์นะครับ ปัดปลายมือลูกนี้เปลี่ยนทางนิดเดียวครับจากลูกโขกของบิโซลี่แต่ว่า ช่วยให้ จากบอลจะเสียบใต้คานนี่ เด้ง ลงพื้นแล้วก็ไม่ข้ามเส้นนะครับโอ้โหแต่สุภชัย <laughs> มงซ้ำกดไม่ลงไปเองเฉยเลยด้วย
หาบิสโซลี่เป็นคนละช่องไปเขาช่องของทางธนศักดิ์ทีนี้เชียงรายสวนบ้างก็สวนไม่ได้บุรีรัมย์เก็บได้มาตรงนี้ดูก็พลาดครับพลาดมาที่คุณให้เอมเวทางซ้ายมีความเร็วของเอมเวล็อกแล้วตัวซ้ายมีแต่เอมเวมองตัวขวาให้สจวตติดบล็อกเหมือนจะมีธง
ดูอีกทีนะครับ อ๋อนะคือธงผู้ช่วยยกขึ้นมาด้วยแหละครับบอกว่าโกเมยองซอกนี่โดนดึงเอาไว้นะครับ
อ๋อ ซูส สั้นๆกับอาทิตย์เบิร์กคูส ไหลต่อให้กับสุชัยตวัดตามน้ำก็ติดเซฟอภิวัตอยู่ครับ <laughs> อภิรักษ์ยังยอดเยี่ยมโอ้โหวันนี้ ไม่ว่าจะ ลูกโด่งลูกเรียดแต่ดักได้หมดครับอภิรักษ์
โอ้โห อีกหนึ่งเซฟของเขาแล้วนะครับ ไม่ยอมให้แสกหน้าได้ครับยังชูสองมือขึ้นไปปัดได้ทันนะครับอภิรักษ์
ทีนี้บุรีรัมย์จะสวนบ้างครับ ชูสถึงสุภชัยพลิกได้พลิกแล้วทางขวาโนมิเดินผ่านได้ได้เปรียบ รอให้คูสมาดูเที่ยวนี้ของคูซัด เฉียบขาดมาครับ 1-1 ที่บุรีรัมย์ตีเสมอได้
โอ้โหถือว่าแก้ตัวเลยนะครับหลังจาก1นาที ก่อนหน้านั้นนี่เขา หลุดเข้ามาในบริเวณนั้นแล้วเลือกที่จะ ยิงไปแต่ว่าไม่ผ่านเซฟครับซึ่ง ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่รออยู่นี่ ก็กำลัง บ่นๆกันอยู่เลยครับแต่พอกลับมาหนนี้ครับสุภชัยไหลให้โอ้โห ก็ยังเลือกที่จะซัดเองอยู่ดีนะครับแต่ว่า พอเข้าแบบนี้ก็ไม่มีใครบ่นแล้วครับ
เข้าข้อซะด้วยนะครับโอ้โห
สุดสวยเลยครับจากมุมแคบครับและที่สำคัญคือได้ทันก่อนจบครึ่งนะครับบุรีรัมย์ โอ้โหคือเขามั่นใจในเรื่องของการวางเท้าซัดของตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับดิออนคูสเนี่ย
ภาพช้าอยู่ในลายครับโอ้ ออกขวาสุวนัทแต่งหนีธนวัฒน์ได้อาครับเหลือว่าตัวจะเชื่อมได้หรือไม่บรรจงไปหาทางโบอาเคียโอ้โห โบอาเคียโล่งๆแต่ว่า <laughs> ยังแซงไม่ได้
ว่างแล้วนะครับแล้วสุพนัท วางไปในพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่ามันเลยบัวเคลียร์ไปหน่อยครับ คือไม่ได้ทะยานมาหาประตูนะครับ ไม่รู้จะดัดบอลกลับมายังไงแล้วครับบัวเคลียร์ มันสุดเหยียดตรงนั้น คือถ้าย้อนมาอีกหน่อยนี่ก็โล่งแบบ มีโอกาสที่จะ โขกให้เข้าหากรอบได้ง่ายกว่านี้
บอลยาวของสิงห์เชียงรายครับไม่มีใครโกยเอาลงขึ้นได้เล่นกับชูสมาที่โกใหม่ ขึ้นขวาธนากร คูส ทางที่โกยองซอกล่ะครับ ดูก็ บอลซ้าย ทาบินัสสุชัยเอาลงพื้นหนีที่คุณได้ครับสุชัยกระชากต่อ ล็อกหลอกแล้วทีนี้บรรจงมาแล้วก็ให้คำบัวเกียร์ก็บางโอ้โห ว่าฟองจะเอาเตะมุมโอ้โหบัวเกียร์
ล็อกกลับมานี่ก็พยายาม หาโบเคียเป็นเป้าหมายในการเปิดอยู่แล้วนะครับสุภชัยครับบรรจงปั่นเข้ามาแต่ โดนไม่เต็มโบเคีย ก็ไม่น่าจะฉลับใครด้วยนะครับ
สุภชัย เข้าในมาสุพนัท ขวาไม่มีนะครับทิ้งให้โบเคีย ใช้ความสามารถเฉพาะตัวโบเคียตวัดมาที่โอ้โหรัตนากร โอ้โหมาตามนัดแต่ว่าไม่ได้
โอ้เนี่ยครับโอ้โห บุรีรัมย์เกมนี้ คือด้วยโอกาสที่มีครับนี่เกิน20ครั้งครับที่ได้ยิงครับ แล้วในกรอบเขตโทษแบบนี้ครับโอ้โหแต่ เผด็จศึกไม่ได้เองครับนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาแล้วด้วยครับจังหวะโอกาสทองครับของรัตนากรใหม่คามิที่โบเคีย จ่ายทะลุลอดขาเซซ่ามาได้ครับธนศักดิ์บล็อกไม่ทันแล้วแต่ยิงหลุดออกไปเองอ่ะ คือจังหวะจบหน้าผิดหวังครับวันนี้บุรีรัมย์ครับ คนนู้นทีคนนี้ทีก็แล้วนะครับ แล้วทีมปราสาทสายฟ้าครับ บุกโจมตีขึ้นมาบ้าง
มาตรงนี้โอ้ ชี้บุญชี้จุดโทษเลยครับ ว่า
คนเสียบนี่กุมศีรษะแบบรู้ตัวเลยนะครับ
ตัวที่
โอ้เสียท่า โอ้ ขึ้นเกมบุกมาหนแรกของบุรีรัมย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับโอ้โหแล้วจังหวะลากของสุพนัทครับ เอาไม่อยู่ปิยพล โดนแต่อ้อมครับ แล้วรวบไปไม่ถึงบอลนะครับสไลด์ โอ้ปิยพลที่ลงมาในช่วง ท้ายในการ เล่นช่วงเวลาปกติครับ โดนความเร็วของสุพนัทเล่นงานนะ
โบเคียครับที่ จะเป็นมือสังหาร โดยเท้าขวาโบเคียนะครับ ตัวจะเฉียบขาดแค่ไหนโอ้โหโบเคีย
โอ้โห
โอ้โห ว่า ยังแซงไม่ได้ครับบุรีรัมย์โอ้โห
ชักจะยังไงยังไงครับบุรีรัมย์ในเกมนี้ครับ โอ้โห สารพัดโอกาสนะครับ แม้กระทั่งจุดโทษยังพลาดไปครับ โอ้โหแล้วยิงหลุดเยอะแบบเหลือเชื่อเลยครับ บัวเคียที่ก็เคยยิงจุดโทษให้บุรีรัมย์เป็นประตูมาแล้วในฤดูกาลนี้แต่ลูกนี้นี่หลุดวงโคจรเลย สิงห์เชียงรายยังเรียกว่า ดวงแข็งด้วยนะครับ
พักไม่ได้ทางบุรีรัมย์มาใหม่ สุภชัยปล่อยถึงสุพนัท ไหลย้อนหลังที่นี้หลาเข้าสุภชัยชิงกันกับทางคูสให้มาสุพนัท หาช่องโอ้โหตรงนี้ก็จุดโทษอีกทีครับ จังหวะของสนุกกลาน
โอ้โหนี่ เหมือนกันเลยครับ ต้นครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังในการต่อเวลาพิเศษ โรเซซ่าแม่ทำท่ากระโจนกลัวอธิบายไม่ชัดเจนพอ แต่ผู้ตัดสินมั่นใจนะครับ น่าจะ มีโดนใบเหลืองไม่คนโอ้โหสนุกกราน แม่ อ๋อ
อันนี้เหลืองแดง
โอ้โหกลายเป็น คนที่โดนใบเหลืองติดตัวมาก่อนแล้วนะครับคาร์ลอส ซีรี เสียท่าเลยครับ สองเด้งเลยครับสิงห์เชียงรายครับ
ด้วยเท้าขวางเขาสิ ว่าใครจะนิ่งกว่าใครครับ ดูว่าเขาสิตรงนี้โอ้โหเฉียบขาดมากครับว่าครับบุรีรัมย์แซงขึ้นนำ 2-1
ขนาดเดาถูกทางครับอภิรักษ์วรวงศ์ครับโอ้โหแต่ลูกนี้นี่ ยิงมุมดีจริงๆครับ โกรันคาซิช มิดฟิลด์เซอร์เบียที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ครับ แซงขึ้นนำแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหดูครับน้ำหนักทิศทาง